สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเนตรนะคะใน Two Kick Life Learn at Home ค่ะ เด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคิดถึงกันไหมคะคุณครูเนตรคิดถึงเด็กๆทุกๆคนเลยเนี่ยอยากจะเจอเด็กๆแล้วค่ะเด็กๆแต่ทำไมเราถึงยังเจอกันไม่ได้คะเพราะว่ายังมีอะไรอยู่คะยังมีเจ้าโควิดตัวร้ายอยู่ใช่ไหมคะแต่ถ้าใครนะคะอยากเจอคุณครูก็เข้ามาดูคุณครูได้ในคลิปวิดีโอของเรานะคะแล้วก็วันนี้ค่ะคุณครูเนตรนะเตรียมนิทานมาฝากเด็กๆด้วยหนึ่งเรื่องเอ๊ะเด็กๆอยากดูหรือเปล่าคนไหนอยากดูยกมือขึ้นโอ้โหอยากดูทุกคนเลยใช่ไหมคะแต่ก่อนจะไปดูกันนะเด็กๆคะเมื่อครั้งที่แล้วค่ะเราไปกดปุ่มอะไรกันมาคะเด็กๆปุ่มอะไรคะปุ่มตัวอักษรนั่นเองคุณครูเนตรพาเด็กๆไปรู้จักทักตัวอักษรภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยด้วยใช่ไหมคะแต่วันนี้ค่ะเด็กๆคะเราจะไม่ใช้ปุ่มตัวอักษรแล้วค่ะเราจะไปใช้ปุ่มใหม่อยากรู้ไหมคะถ้าคนไหนอยากรู้เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะเด็กๆคะคุณครูเนี่ยได้มอบหมายภารกิจไปหนึ่งภารกิจใช่ไหมคะอยู่ในหนังสือเรียนหน้านี้เลยหน้าที่ยี่สิบห้าค่ะให้เด็กๆทำอะไรคะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพตัวอักษรภาษาอังกฤษกับรูปภาพให้ถูกต้องด้วยนะคะเด็กๆทำกันหรือยังคะวันนี้คุณครูเนี่ยจะมาเฉลยแล้วนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับข้อที่หนึ่งค่ะเด็กๆตัว F ตัว F ต้องคู่กับ ภาษาอังกฤษคำว่าอะไรคะคำว่าอะไรคะ F fish นั่นเองเด็กๆก็พาตัว F ค่ะโยงเส้นจากจุดค่ะมาหา fish ตรงจุดสีแดงค่ะ F ก็คู่กับ fish นั่นเองค่ะ ภาพที่สองค่ะเด็กๆ ตัว G ค่ะ ตัว G ภาพไหนขึ้นต้นด้วยตัว G คะเด็กๆ ตัวอะไรคะ Giraffe ใช่ไหมคะ เด็กๆก็พา ตัว G ค่ะมาหา giraffe เลยค่ะ ข้อที่สามค่ะ ตัว H อ่าตัว H คู่กับภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพม้าใช่ไหมคะ horse ม้าเด็กๆก็พาตัว H นะคะมาหา horse ม้าเลยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะเด็กๆ ตัว I ค่ะ I I ต้องคู่กับภาพไหนคะเด็กๆ I ไอศครีมเด็กก็พาตัว I ค่ะมาหาไอศครีมเลยค่ะ ลากเส้นเลยค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆ ตัว J เหลือภาพเดียวแล้วค่ะเด็กๆ ภาพอะไรคะ ภาพแมงกะพรุนใช่ไหมหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า jellyfish ค่ะ เด็กๆก็พาตัว J ค่ะมาหา jellyfish เลย แค่นี้ค่ะเด็กๆทำได้ไหมคะสำหรับคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ทำเนาะอย่าลืมทำให้เรียบร้อยด้วยนะคะ และเอามาส่งคุณครูเนตรตอนเปิดเทอมนะคะ คุณครูเนตรบอกแล้วใช่ไหมคะเด็กๆว่าวันนี้คุณครูเนตรมีนิทานมาฝากหนึ่งเรื่องแหมจะพาเด็กๆค่ะ ไปช่วยพี่คลิกกับพี่แทนค่ะ เพราะว่าวันนี้ พี่คลิกกับพี่แทนจะมีภารกิจต้องไปตามหาอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งค่ะ ที่เป็นแบบนี้ค่ะ ปุ้ง ปุ้ง ปุ้งอืมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ และที่สำคัญค่ะ พี่คลิกกับพี่แทนจะต้องไปกดปุ่มบนแป้นพิมพ์ด้วยแอ อยากรู้ไหมคะเด็กๆว่าปุ่มอะไร คนไหนอยากรู้ เดี๋ยวเราไปดูนิทานกันเลยค่ะ ไปกันเลย
วันนี้เสนอตอน Numbers ความเดิมตอนที่แล้ว ถึงแม้แทนกับพี่คลิกจะตอบคำถามเพื่อผ่านประตูไปยังเมืองเจ้าทะเลทรายถูกต้อง แต่ก็ยังเปิดประตูไม่ได้อยู่ดี เหตุการณ์จะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามต่อได้เลยค่ะ
ถึงตอบคำถามได้ถูกต้อง ก็เปิดประตูไม่ได้อยู่ดี เพราะดรดีมอนเสกคาถาให้คีย์บอร์ดที่ใช้เปิดประตูเมืองหายไปแล้วครับ
ถ้าเปิดประตูไม่ได้ แล้วเราจะออกจากที่นี่ยังไงดีล่ะครับ พี่คลิก
พี่คลิกว่าเรากลับไปปรึกษาคุณปู่กันก่อนดีกว่านะครับน้องแทน
ก็ดีเหมือนกันนะครับ
อ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง ไม่มีคีย์บอร์ดก็ไม่มีปัญหา เพราะเราโชคดีที่ปู่เคยสร้างคีย์บอร์ดอเนกประสงค์ขึ้นมาไว้อันหนึ่ง เพียงนำคีย์บอร์ดนี้ ไปใช้แทนคีย์บอร์ดที่หายไปก็หมดเรื่อง
คุณปู่ฉลาดที่สุดเลยครับ
แน่นอนอยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เรื่องปุ่มตัวเลขบนคีย์บอร์ดกันสักหน่อยดีกว่า นี่ก็คือปุ่มตัวเลข หรือ Number keys จะมีตัวเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าหากจะใช้งานปุ่มตัวเลขต้องตรวจสอบไฟดวงที่หนึ่งบริเวณเหนือปุ่มตัวเลขเสมอ ถ้าไฟไม่ติดจะไม่สามารถกดปุ่มตัวเลขได้ ต้องกดที่ปุ่มนำล็อกเพื่อให้ไฟติดก่อน นอกจากปุ่มตัวเลขต่างๆแล้วก็ยังมี ปุ่มเครื่องหมายบวก ปุ่มเครื่องหมายลบ ปุ่มเครื่องหมายดอกจัน ปุ่มเครื่องหมายทับ และปุ่ม Enter
ขอบคุณคุณปู่มากเลยครับ พร้อมไหมพี่คลิก
พร้อมครับ
อ้าวกลับมากันแล้วเหรอ
ในเมื่อโลกนิทานไม่มีคีย์บอร์ด พวกเราเลยไปขอยืมคีย์บอร์ดจากโลกของเรามาใช้ก่อนครับ
แม่ฉลาดกันจริงๆ
กรุณาใส่รหัสด้วยค่ะ
รหัสก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์
เอ๊ะ ทำไมกดไม่ติดนะ
ขอพี่คลิกลองหน่อยนะครับ น้องๆคิดว่าพี่คลิกลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ ทำไมถึงกดตัวเลขไม่ติดกันนะ ชัยโย
ใช่แล้วครับ ลืมกดปุ่มนำล็อกนั่นเองอะ เปิดได้แล้ว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร แทนกับพี่คลิกจะไปถึงเมืองเจ้าทะเลทรายอย่างปลอดภัยหรือเปล่า โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะเด็กๆ
เด็กๆคะพี่แทนทำภารกิจสำเร็จไหมคะ ไปเจอตามหาแป้นพิมพ์ได้ไหมคะ ได้หรือเปล่า ได้นั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลยพี่กับพี่แทนของเรายังได้ไปกดปุ่มตัวเลขด้วยใช่ไหมคะ ปุ่มตัวเลขแบบนี้เลย ปิ้งปอง เอ๊แต่เอ๊เด็กๆคะ ก่อนที่เราจะกดปุ่มตัวเลขได้ค่ะเด็กๆ เราจะต้องสังเกตก่อนใช่ไหมคะว่า ไฟดวงที่หนึ่งติดหรือเปล่า ถ้าไฟดวงที่หนึ่งไม่ติดแสดงว่าเรากดตัวเลขได้ไหมคะเด็กๆ ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เอ๊แล้วทำยังไงคะเด็กๆ ถึงจะเปิดไฟดวงที่หนึ่งได้ ทำยังไงคะ ต้องกดปุ่มอะไรนะ ปุ่มอะไรคะ ปุ่มนำล็อกใช่ไหมคะ แบบนี้เลย ปิ้งปอง พอเรากดปุ่มนำล็อกปุ๊บ ไฟดวงที่หนึ่งก็จะติด ดังนั้นเราก็จะสามารถกดปุ่มตัวเลขได้นั่นเอง เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ โอ้โห เก่งๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ คุณครูเนตรมีกิจกรรมมาฝากอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ อยากรู้ไหม ถ้าคนไหนอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เด็กๆคะวันนี้นะคุณครูเนตรเตรียมกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมค่ะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะเกี่ยวข้องกับปุ่มตัวเลขนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆมาทบทวนกันสักเล็กน้อยเนาะว่าปุ่มต่างๆบนแป้นพิมพ์ของเรามีปุ่มอะไรบ้างคะเด็กๆ ปุ่มอะไรคะที่เยอะที่สุดเลยปุ่มอะไรนะ ปุ่มตัวอักษรค่ะ และปุ่มที่อยู่ตรงกลางค่ะเด็กๆ ปุ่มอะไรคะ ปุ่มลูกศรค่ะ และสุดท้ายค่ะ ปุ่มที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือปุ่มอะไรคะเด็กๆ ปุ่มตัวเลขนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะเด็กๆค่ะ คุณครูเนตรเอาปุ่มตัวเลขมาแล้วค่ะเด็กๆ แต่เด็กๆลองดูสิคะว่า ปุ่มตัวเลขของเราเนี่ยมีเลขอะไรบ้างคะเด็กๆ ช่วยคุณครูเนตรนับหน่อยได้ไหมคะ เริ่มจากเลขที่น้อยที่สุดก่อนได้ไหมคะ พร้อมนะคะ พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มค่ะ ศูนย์ พร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ้าว เด็กๆคะ และมีเลขสิบไหมคะเด็กๆ เอ๊ะ มีเลขสิบไหมคะ เลขสิบมีไหมคะ มี แต่ว่าเลขสิบเกิดจากการกดเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะเด็กๆคะ นอกจากมีปุ่มตัวเลขแล้วค่ะเด็กๆ ยังมีเครื่องหมายด้วยนะคะ เด็กๆรู้จักเครื่องหมายอะไรบ้างเอ่ย เครื่องหมายนี้เลยค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายบวกค่ะ เด็กพูดตามค่ะ บวก เครื่องหมายลบ
เครื่องหมายดอกจัน และก็เครื่องหมายทับค่ะเด็กๆ แต่เอ๊ะเด็กๆคะเมื่อกี้เด็กๆไปดูนิทานกันมาแล้วค่ะ ถ้าเรากดปุ่มตัวเลขเลยตอนนี้เด็กๆว่าปุ่มตัวเลขจะติดไหมคะเด็กๆ ติดหรือเปล่า ติดหรือไม่ติด ติดไหมคะ ไม่ติดค่ะ เพราะว่าอะไรคะเด็กๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้ค่ะเด็กๆ ไฟดวงที่หนึ่งของเราค่ะ ยังดับอยู่เลย แสดงว่าเรากดปุ่มตัวเลขได้ไหมคะ ได้หรือเปล่า ไม่ได้ค่ะ แต่เอ๊ะ เราต้องกดปุ่มไหนนะคะ เพื่อเปิดไฟดวงที่หนึ่งค่ะเด็กๆ ปุ่มไหนคะ ปุ่มไหนเอ่ย ปุ่มไหนคะ ปุ่มนี้เลยค่ะเด็กๆ เขาชื่อว่าอะไรนะ เด็กๆ พูดพร้อมกันค่ะ แคป ใช่แคปหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะ Num Lock ค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ ปุ่ม Num Lock อีกรอบหนึ่งค่ะ ปุ่ม Num Lock ค่ะ ถ้าคุณครูเน่นะคะ กดปุ่ม Num Lock ค่ะ ปุ้ง โอ้โห เด็กๆคะ ไฟตรงนี้ดวงที่หนึ่งติดไหมคะ ติดแล้วเนาะ และแสดงว่าเราสามารถกดตัวเลขได้หรือยังคะ ได้หรือยังเอ่ย ได้แล้วค่ะ แล้วคุณเน่กด Num Lock อีกหนึ่งครั้ง ปุ้ง อุ๊ย ไฟดับแล้ว แสดงว่าเรากดตัวเลขได้ไหมคะเด็กๆ ได้หรือไม่ได้ ไม่ได้นะ แต่คุณครูเนตรต้องการใช้ปุ่มตัวเลขค่ะเด็กๆ ดังนั้นค่ะคุณเนตรขอกด Num Lock หนึ่งครั้งค่ะ ปุ้ง ไฟติดหรือยังคะ ติดแล้วค่ะ ทีนี้ค่ะเด็กๆค่ะ มาถึงกิจกรรมของเราค่ะ เดี๋ยวคุณครูเนตรนะคะ จะมีภาพให้เด็กๆดูเนาะ ให้เด็กช่วยกันค่ะ นับภาพค่ะว่าภาพเนี่ยมีทั้งหมดกี่ภาพ และเด็กๆนะคะ คนที่มีแป้นพิมพ์อยู่ที่บ้านนะคะ สามารถกดตัวเลขตามคุณครูเนตรได้นะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเนาะ ไปเลยค่ะ ชื่อกิจกรรมว่ามานับเลขกันเถอะ นี่เลยค่ะเด็กๆค่ะ คุณครูเนตรมีเจ้าหญิงค่ะ เอ๊ะ เจ้าหญิงของคุณครูเนตรเนี่ยมีกี่คนคะเด็กๆ เด็กๆช่วยกันนับได้ไหมคะ พร้อมกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม เด็กๆคะ มีเจ้าหญิงกี่คนคะ สามคน แสดงว่าเราต้องกดเลขอะไรเอ่ย เลขอะไรคะ เลข เลขอะไรคะ เลขสาม เด็กกดเลขสามพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ปุ้ง นี่ค่ะ เลขสามมาแล้วเด็กเก่งมากๆเลยค่ะ ไปดูภาพต่อไปดีกว่า อุ๊ย เด็กๆคะ คุณครูเนตรเตรียมภาพบ้านมาค่ะ อืม มีบ้านกี่หลังเนี่ย เด็กๆช่วยกันนับได้ไหมคะ ลองนับเป็นภาษาอังกฤษเนาะ one Two three four five เด็กๆคะ มีบ้านกี่หลังคะ five นี่คือเลขอะไรคะ เลขอะไรเอ่ย เลข เลข เลขอะไรคะ เลขห้านั่นเอง เด็กๆกดเลขห้าเลยค่ะ ปิ้งปอง โอ้โห เด็กๆคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ นับเลขได้ถูกต้องแล้วกดตัวเลขได้ถูกต้องด้วยนะ เราไปดูภาพต่อไปกันดีกว่าค่ะ อืม เด็กๆคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพกีตาร์ใช่ไหมคะ เอ๊ะ กีตาร์มีกี่อันเนี่ย ช่วยกันนับได้ไหมคะเด็กๆ พร้อมกันเนาะ ช่วยกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีกีตาร์กี่อันคะเด็กๆ กี่อันคะ แปดอัน ดังนั้นเราต้องกดเลขอะไรคะเด็กๆ เลขแปดนั่นเอง กดเลยค่ะ เลขแปด เด็กเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กคะ เรามาที่ภาพต่อไปค่ะ เด็กๆคะ อันนี้คือภาพอะไรคะ ภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพมดนั่นเอง เอ๊ะ มดมีกี่ตัวคะเด็กๆ ช่วยกันนับเนาะ พร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มดเรามี สิบเอ็ด ตัว เอ๊ะ และเลข สิบเอ็ด ค่ะเด็กๆ ต้องมีเลขอะไรบ้างนะคะ ใครจำ ใครรู้บ้าง หนึ่งกับศูนย์หรือเปล่า หรือ หนึ่งกับสอง หรือ หนึ่งกับหนึ่ง เลข สิบเอ็ด ต้องประกอบด้วยเลขอะไรคะเด็กๆ เลข หนึ่งกับหนึ่ง ใช่ป่ะแบบนี้ใช่ไหมคะ กดเลยค่ะ สิบเอ็ด ถูกต้องค่ะ เราไปดูภาพต่อไปเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ อุ๊ย เด็กๆคะ ภาพอะไรคะเนี่ย เป็นภาพสับปะรดนั่นเอง เด็กๆชอบกินสับปะรดไหมคะ อืม ชอบใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นผลไม้ กินผลไม้ก็มีประโยชน์นั่นเองค่ะ เด็กๆลองช่วยกันนับดีกว่าค่ะว่า สับปะรดของเรามีกี่ผล พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เด็กๆคะ สับปะรดมีกี่ผลคะเด็กๆ สิบสอง เอ๊ะ เราเลข สิบสอง เนี่ยต้องกดเลขอะไรบ้างคะเด็กๆ สองกับหนึ่งหรือเปล่า หรือว่า หนึ่งกับสอง เด็กคะเลขอะไรคะ ต้องกดเลข หนึ่ง กับเลข สอง นั่นเอง กดเลยค่ะ หนึ่ง กับ สอง กดเลย โอ้โหค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้เลย เย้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  โอ้โห เด็กๆคะเด็กๆ ทุกคนยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ วันนี้เราไปกดปุ่มอะไรกันมาคะ ปุ่มตัวเลขนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า number key นั่นเอง แต่เอ๊ะ ถ้าเรากดตัวเลขไม่ได้ จะต้องไปดูตรงไหนคะเด็กๆ ตรงไฟใช่ไหมคะ ไฟดวงที่เท่าไหร่คะ ไฟดวงที่หนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าไฟดวงที่หนึ่งมันดับอยู่แสดงว่าเรากดตัวเลขได้ไหมคะ ไม่ได้ ดังนั้นค่ะ เราต้องกดปุ่ม Num Lock นั่นเอง โอ้โห เด็กๆ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันนะคะ คุณครูเนตรเตรียมมาอีกหนึ่งภารกิจค่ะเด็กๆ อยู่ในหนังสือเรียนหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เขาบอกว่าเด็กๆนะคะ ช่วยพี่คลิกค่ะ ระบายสีปุ่มตัวเลข ให้ตรงกับจำนวนผักด้วยนะคะ เรามาดูที่ข้อแรกค่ะเด็กๆ คุณครูเนตรทำให้ดูหนึ่งข้อนะคะ ข้อแรกค่ะ เด็กๆเห็นภาพอะไรคะ ภาพแครอทใช่ไหมคะ เอ๊ะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยมีแครอทกี่ภาพคะเด็กๆ เด็กๆลองนับสิ หนึ่ง สอง สาม อ่า มีภาพแครอทสามภาพ ดังนั้นเด็กๆระบายเลขสี่ได้ไหมคะ อืม ไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องระบายเลขสามนั่นเอง ส่วนอีกข้อที่เหลือนะคะ อีกสี่ข้อที่เหลือนะคะ เด็กๆทำเองได้ไหมคะ ได้เนาะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะ คุณครูเนตรจะมาเฉลยเนาะ แล้วพบกันใหม่ค่ะกับ Two Click Live Learn at Home วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไปวันนี้ขอให้มีความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี